เรามาดูบรรยากาศการซื้อของขวัญและดอกไม้ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรีและอำเภอปรานบุรีกันค่ะ เทศกาลวันแห่งความรักได้เวียนมาบรรจบครบอีกครั้ง บรรดาหนุ่มสาวหรือวัยรุ่นในเพชรบุรีก็ส่งมอบความรักให้แก่กัน ด้วยการมอบดอกไม้โดยเฉพาะดอกกุหลาบสีสันสวยงาม บ้างก็เป็นการ์ดอวยพรสีชมพู หรืออาจจะส่งข้อความผ่านทางอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือ บางคนอาจจะมอบให้กับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนที่รู้ใจ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะมอบให้ใครหรือมอบสิ่งใดจุดมุ่งหมายในความรู้สึกของแต่ละคน ก็คือการมอบสิ่งดีๆและมอบความรักให้แก่กันสำหรับบรรยากาศวันวาเลนไทน์ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในปีนี้ จะสังเกตได้ว่ามีบรรดาร้านจำหน่ายของที่ระลึกในเขตตัวเมืองเพชรบุรี ต่างนำต้นกุหลาบดอกกุหลาบหลากหลายสีและของที่ระลึกจำพวก ตุ๊กตารูปหัวใจสีแดงสดใสมาวางจำหน่าย ในราคาที่ปกติเหมือนเดิมกับปีที่แล้ว โดยจำหน่ายอยู่ในราคาต้นละ 250-300 บาท ส่วนดอกกุหลาบจำหน่ายดอกละ 50-100 บาทนอกจากนี้ทางร้านยังจำหน่ายของที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบที่ทำด้วยพลาสติก ตุ๊กตาหมีหมอนรูปหัวใจ หมอนดอกกุหลาบและอื่นๆอีกมากมาย วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปรานบุรี โรงเรียนระดับมัธยมและโรงเรียนอนุบาลปรานบุรี เป็นโรงเรียนระดับประถม ซึ่งอยู่ในแหล่งชุมชนมีนักเรียน 2 แห่งรวมกว่า 2,000 คน ในอดีตคึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าที่มาตั้งร้านจำหน่ายดอกไม้สดดอกไม้แห้ง มารอจำหน่ายกันอย่างมากมาย ขณะที่เด็กๆก็พามากันเลือกซื้อหากันอย่างคึกคัก แต่ในปีนี้มีร้านค้าน้อย พ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าลงทุน ประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิดและเศรษฐกิจก็ไม่ดี จึงมองว่าการซื้อดอกกุหลาบไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการมอบ แต่สำหรับสติกเกอร์ราคาแผ่นละ 10 บาท ซึ่งถือว่ายังได้รับความสนใจ โดยผู้ปกครองพาเด็กมาหาซื้อกันอย่างคึกคัก โดยจากการสอบถามแม่ค้าที่เป็นร้านใหญ่ในการจำหน่ายดอกกุหลาบ แบบเป็นดอกและเป็นช่อต่างกล่าวว่า ปีนี้เงียบมากขายมากว่า 5 ปีที่บริเวณแห่งนี้ ปีนี้ถือว่าตกต่ำที่สุด อดีตสั่งดอกกุหลาบมา 10 กรัม ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 1-3 กรัม ไม่กล้าที่จะลงทุนมาก ปีนี้อาศัยของที่ค้างเก่าปีที่แล้วมาจำหน่ายซะมากกว่า แต่ก็อาจมีการลงทุนบ้างเล็กน้อย
วันนี้ขายได้ประมาณ3 มัดมั้ง วันนี้แย่มากเลยปกติที่ร้านจะทำของมาเยอะมากแล้วก็หมด
ค่ะ
ไม่เหลือเลย
อืม